ตอนนี้นะครับกำลังจะเข้าไปชมโรงงานผลิตซิลิโคนที่ทันสมัยที่สุดในโลกครับ ตอนนี้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
ผ่านข้างนอกผ่านกระจกได้
ตอนนี้นะครับผมก็ชมโรงงานเรียบร้อยนะครับเนี่ยดูชุดที่ผมใส่นะครับโอ้โหแบบ ละเอียดมากๆครับ อันนี้ผมต้องใส่หลายชั้นมากครับ ต้องใส่แมสแล้วก็ต้องใส่ชุดนี้แล้วก็ถุงเท้าอย่างนี้เต็มตัวเลยครับ กว่าจะได้เข้าไปชมเพราะมาตรฐานเขาคือมาตรฐาน CE นี่เป็นมาตรฐานระดับยุโรปเลยครับ ซึ่งกว่าจะเข้ามาชมได้นี่ยากมากๆ แล้วก็เทคโนโลยีเขาสุดยอดจริงๆครับ เรียบร้อยครับ ผมก็ได้เข้าไปชมนะครับ โรงงานผลิตซิลิโคนที่นี่เลยครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ คือสุดยอดมากๆเลย เขามีแบบเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าสุดแล้วก็เทคนิคนี่พิเศษจริงๆนะครับเนี่ยฮะตอนนี้ผมเปลี่ยนเสื้อกลับมาเป็นชุดธรรมดาเรียบร้อยนะครับ แต่เข้าไปข้างในได้นี่โอ้โหต้องแบบถ้าผู้หญิงต้องลบ makeup ต้อง clean สะอาดสุดๆ ใส่ชุดหลายชั้นมาก ก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยครับ รู้สึกประทับใจมากว่าซิลิโคนยี่ห้อนี้โอ้โหพัฒนามากๆ เป็นซิลิโคนที่น่าใช้มากๆเลยครับ